วันนี้พามาเรียนคำพูดที่ใช้พูดกับเพื่อนสนิทใช้บ่อย บางทีถ้าเราคุยกับเพื่อน ถ้าเพื่อนใช้คำสุภาพมากมันจะทำให้เกิดการห่างเหินค่ะ ดังนั้นการเลือกใช้ภาษาที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ มาดูคำแรกเลยนะคะ สมมุติว่าเราคุยกับเพื่อน เราถามเพื่อนว่า เฮ้ย แกรู้ไหมว่าโคโรนาจะจบเมื่อไหร่วะ เพื่อนก็อาจจะตอบว่าว่าใครจะไปรู้ สามารถพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้
知らないよ。知らないよ。
ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ Who knows? Who knows? ถ้าเราก็ซิปให้เพื่อนฟัง เช่น เฮ้ย เราเห็นจุ๊บแจงอะจูบกับโจโจ้เหยียบไว้เลยนะ อย่าเล่าให้ใครฟัง อาการแบบนี้รู้ทั้งห้องค่ะ อย่าเล่าให้ใครฟังเนี่ย พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
誰にも言わないで。誰にも言わないで。
อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ Don't tell anyone. Don't tell anyone. ปกติสมศรีมาทำงานสายทุกวัน สมศรีบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ย พรุ่งนี้จะมาแต่เช้าเลย เพื่อนสามารถพูดได้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
ありえない。ありえない。
ไม่มีทาง ไม่มีทาง No ways. No way. เมื่อคืนสมศรีบอกกับแม่ว่า จะตื่นเช้าไปทำงาน พอแม่ตื่นขึ้นมาแปดโมง สมศรียังอยู่ที่บ้าน แม่ก็สามารถพูดได้ว่า ทำไมยังอยู่ที่นี่อีก พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どうしてまだここにいるの？どうしてまだここにいるの？
ทำไมยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ทำไมยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ Why are you still here? Why are you still here? สมมุติว่าเราเล่าให้ลูกเราฟังว่า เด็กที่เมืองไทยอ่ะสิบสองขวบ สามารถช่วยพ่อแม่ทำงานได้แล้ว ลูกฟังแล้วไม่ค่อยพอใจสิ่งที่เราพูด เขาก็สามารถพูดแล้วยังไงอ่ะ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
それで、それで。
แล้วยังไง แล้วยังไง So what? So what? สมมุติพาสปอร์ตเราหมดอายุ ลืมไปทำเรื่องต่อ ตายแน่ๆ เราก็ไปปรึกษาเพื่อนญี่ปุ่นว่าเราจะต้องทำยังไง เราสามารถพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どうすればいいの？どうすればいいの？
ทำยังไงดี ทำยังไงดี What should I do? What should I do?
เพื่อนพูดแล้ว ฟังไม่ทัน หรือไม่ทันฟัง เราสามารถถามเพื่อนใหม่ว่า พูดว่าอะไรนะ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
なんて言ったの？なんて言ったの？
พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ What did you say? What did you say? สมมุติว่าเราให้เพื่อนญี่ปุ่นลองกินทุเรียน พอเขากินเข้าไปแล้ว เราถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どんな感じだった？どんな感じだった？
เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง How was it? How was it? วลียอดฮิตสำหรับสาวๆ แฟนถามวันนี้จะไปไหนดี ที่ไหนก็ได้ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どこでもいいよ。どこでもいいよ。
ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ Wherever Wherever อีกวลียอดฮิตของสาวๆ เธอจะกินอะไรดี อะไรก็ได้ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
なんでもいいよ。なんでもいいよ。
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ Whatever Whatever เห็นเพื่อนเดินมามอมแมมมาเลย ไปทำอะไรมา พูดภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どうしたの？どうしたの？
ทำอะไรมา ทำอะไรมา What's wrong? What's wrong? ชมเพื่อนหรือเด็กๆก็ได้ ชมว่าเอ้ยเก่งจังเลย พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
上手だね。上手だね。
เก่งจังเลย เก่งจังเลย You're good. You're good. เพื่อนชมว่าเธอเล่นเธอเล่นเปียโนเก่งจังเลย เหมือนมืออาชีพ เราสามารถถ่อมตัวได้ว่า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
それほどでも。それほどでも。
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น Not that much. Not that much. สมมุติว่า เราบอกเพื่อนว่า จริงๆแล้วผู้หญิงผมยาวคนนั้นเขาเป็นผู้ชาย คำว่าจริงๆแล้วสามารถพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
実は、実は。
จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว Actually Actually เราชวนเพื่อนมางานวันเกิด อยากให้มามากๆ พูดได้ว่า มาให้ได้นะเธอ สามารถพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
ぜひ来てね。
ぜひ来てね。
มาให้ได้นะ มาให้ได้นะ Please come. Please come. เพื่อนชวนไปเที่ยวสวนสนุกเสาร์นี้ เราก็อยากไปมาก พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
わあ、行こう。わあ、行こう。
โอ้ ไปไปกัน โอ้ ไปไปกัน Wow, let's go. Wow, let's go. ถ้าเราอธิบายงานว่าทำยังไง ทำยังไง เพื่อนเข้าใจแล้ว สามารถภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
わかった。わかった。
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว I got it. I got it. ถ้าลูกทำคะแนนสอบได้เต็ม ลูกกลับมาบ้านบอกเราว่าได้คะแนนเต็ม เราก็บอกว่าดีแล้ว พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
よかった。よかった。
ดีแล้ว ดีแล้ว That's good. That's good. สมมุติว่าแฟนกลับบ้านดึก เราก็บอกว่าเมื่อคืนกลับบ้านดึกนะ เป็นห่วงนะ เราพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
心配したよ。心配したよ。
เป็นห่วงนะ เป็นห่วงนะ I was worried. I was worried. จากเมื่อกี้นะคะ ที่เราบอกว่าเป็นห่วงนะ แฟนก็สามารถพูดได้ว่า ขอโทษนะ ทำให้เป็นห่วง ขอโทษนะ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
ごめんね。ごめんね。
ขอโทษนะ ขอโทษนะ Sorry. Sorry. เพื่อนทำงานไม่เสร็จ จะประชุมแล้ว เพื่อนอาจจะพูดได้ว่า แย่แล้ว พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
大変。大変。
แย่แล้ว แย่แล้ว Dead meat. Dead meat. เพื่อนบอกว่าเราแป๊บนะ พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
ちょっと待って。ちょっと待って。
รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว Wait a minute. Wait a minute. กำลังดูรูปกันอยู่ เพื่อนอยากดูบ้าง พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่า
どれどれ。どれどれ。
ขอดูด้วย ขอดูด้วย Let me see. Let me see. ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
バイバイ。またね。